ทุกคน ตั้งใจว่าสิมาหาผักออบแอบ จั่งได้มาพ้อนี่เสย เห็ด อยู่คูคันแทนา นี่ไง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก โอ้ ดอกนี้เฒ่าละ ดอกนี้นำ นี่ ว้าย โอเคเลย เอาไปเติมกันอยู่เรือน กับที่ได้มาเมื่อเช้า เข้าท่า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวต้องหามาอีกว่ามีบ่ ตั้งใจมาหาผักออบแอบ แต่พอมาเห็นเห็ด พ้อเห็ดปวกก็ไคแหน่อยู่นี่ โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง ตรงนี้ก็มี โอ้ โอเค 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 เนี่ยหนึ่งดอก ตรงนี้อีกหนึ่งดอก กำลังตุ่มๆ นี่ไง นี่อีกหนึ่งดอก ว้าว ได้แล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว หาเบิ่งอีกก่อนเด้อ ทุกคนเด้อ ขอย่างหาก่อน